วันนี้เราจะทอดกล้วยฉาบนี่น้ำมันร้อนๆเอากล้วยฉาบฝานลงไปเลยนี่ฝานแบบนี้ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วย ฝานลงไปเลย เนี่ยนะฝานแบบนี้ กล้วยดิบเลยปอกเปลือกเสร็จฝานเลย ฝานลงไปฝานลงไปโอ้ไหม้แล้ว ไฟมันแรงมาก เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวซูมก่อน
เนี่ย โอเค ระวังมันกระเด็นลูก
ไม่ก็ได้อีกใกล้นะหนูซูม
เออ ไปเดี๋ยวพอมันกรอบเสร็จ มันจะเริ่มกรอบแล้วนะมันจะเริ่มเหลืองแล้วอันนี้จะไหม้หน่อยนึงเพราะไฟมันแรงมาก พอเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ตักนี่ ตักตักตัก แล้วก็วางไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงแล้วก็ทำอันต่อไปเลย ถ้าเขามีเครื่องฝานมันก็จะง่าย เราไม่มีเครื่องเราก็ต้องใช้แบบนี้ใช่ไหมตัง
ใช่
เอาถ่ายดีๆลูก
แต่มันจะเห็นไอ้ที่มัน
มีผู้ช่วยถ่ายด้วย
ราดน้ำมันด้วยนะ
ใช่น้ำมัน
นั่นไงเห็นอยู่ตรงต้น นี่คืออันที่ใช่
ถ้ากล้วยลูกใหญ่ๆมันก็จะสวย เราฝานอย่างนี้เลยลงไปเลยนี่เอาแบบสดๆกล้วยสดๆกล้วยดิบนี่ เสร็จแล้วเราก็กลับ ดูร้อนระวัง อ้าวพอ จังพอ